นะครับเดี๋ยวพาชมวัวลาน ของทีมงานท่านผู้ใหญ่หนูนะครับเดี๋ยวพาชมวัวของผู้ใหญ่หนูก่อนเนาะ ตัวไหนก่อนผู้ใหญ่หนู
ได้ผูนี่เหรอ
ดู
จะผูน้ำหล่นดิ
โอ้น้ำล้น
เดี๋ยวผูน้ำหล่นดูดิเยอะเยอะ
เนี่ย
เยอะ
เนี่ยครับโอ้น้ำล้นนะครับเนี่ย ไอ้นี่นะครับ บาทนะครับท่านใหญ่
บาสามบาสี่สมมติครับ
บาสามบาสี่
ได้หมด
ได้หมดเลย
ยังไม่เคยจะมาซื้อครับทองพุงนอกน้อยแล้วจะดีทำท่าจะดีแหละ
อาจจะเอาไว้เล่น บาสามหรือจะเล่นบานอกไหม
บานอกสิเดี๋ยวเก่งบานอกเดี๋ยวซ้อมอยู่
อ๋อตอนนี้ก็คือให้
ยังไม่ผูกหลานจริงยังซ้อมอยู่ครับ
ตอนนี้ก็คือซ้อมให้มันแข็งอะพูดง่าย
ครับซ้อมแข่งก่อน
แต่ตั้งใจจะไว้บานอกอยู่แล้ว
ครับ
แล้วบาสามของงานก็เป็นไงบ้างดีไหม
บาสามบาสี่นี่แบกอย่างเดียวครับบิ่งที่สวยมาก
โอ้สวยสวยเนาะตัวนี้เนาะ
สวยมากบิ่งตัวนี้สวยมาก
สวยสวยจริงท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เห็นชัดๆเลยโอ้ยาวเนาะ
ยาวตัวนี้สวยมากวะวันนี้สวยมากตัวเนี้ย
โอ้สวย สวยมากเลยอย่างที่บอกเป็นเราที่ไหน
เราจะลอยโจอ่ะ
อ๋อลูกโจไหมฮะอ๋อลูกโจนะครับทีมงาน
เราโจ เราโจ ทีมงานผมนี่แหละ
ทีมงานของผู้ใหญ่หนูนะครับเนี่ยเราลูกโจ
แต่แม่หมาจากหนองชุมพลนะครับ
แม่จากหนองชุมพล
ครับ
เนอะนี่ก็ซื้อมาตั้งแต่ลูกแอร์เลยใช่ไหม
ครับซื้อมาตัวหน่อยๆคนนี้ครับ
เนี่ยลูกแอร์เลยนะครับเนี่ย ก็ โอ้ปั้นบาสามบาสี่มาตลอดพูดง่าย
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมบานอก
ครับเริ่มซ้อมบานอกแล้ว
นะครับเป้าหมายอยู่ที่บานอกนะท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
อายุเท่าไหร่ตัวนะ
นี่มันเพิ่ง2 ปีมั้งเนี่ยมันเพิ่งพัดคู่หน้าอย่างเดียวฝันนะ
2 ปีเลยเนอะ เนอะนี่2 ปีเลยเนอะ
ครับ2 ปีฟ้าๆหน่อยกันเนี่ยวันเนี้ย
เนอะ
มันเพิ่งพัดฟันคู่หน้าแล้วกัน
โอ้แต่ท่านผู้ชมสวยสวยสีเนี่ยสวยมากเลย
สวยสวยดิฝนเนี่ยฝนน้ำร้นดิสวย
เออ นี่แหละครับเนี่ยติดตามผลงานนะครับท่านผู้ชมเนี่ย รอติดตามผลงานบานอกนะครับตอนนี้กำลังปั้นอยู่นะแต่บาสามบาสี่เขาเล่นได้ตลอดตอนนี้บาสามบาสี่
กำลังปั้นอยู่ กำลังซ้อมอยู่
นะครับสวยเลยนะครับ
บาสามในการน่ะบาสามบาสี่ในการน่ะ
ในการเลยพูดง่ายใช่ไหม
ตับเดียวประมาณนาทีมาเพื่อนนะ
เลย
รุ่นเดียวกับมันตีนเยอะกับเพื่อน
กินดีของเขาไว้ไง
ตีนเยอะกับเพื่อน
แล้ว บอกบาลองตัวไหนบาลองอ่ะ
บาหลองมันอยู่อีกตัวอยู่ที่
อีกตัวหนึ่งใช่ไหม
อีกตัวบาหลอง
เป็นไงฝีเท้าต้องพอกันนะผมว่า
แต่พอกัน
ต้องพอกันนี้จะไปด้วยกันได้
ใช่ครับบาหลองมันอยู่ของที่ปุ่ม
เลย โอ้นะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับไอ้โพนะครับเนี่ย
สวยสวย
เดี๋ยวเอาดูตัวต่อไปครับ เอาของผู้ใหญ่นะครับ
ฮะ จะไปดูก่อน เดี๋ยวโดน
ดูไอ้ปลาดูก่อนเนาะปลาดูเนี่ยครับปลาดูใหญ่มีปลาดูใหญ่กับปลาดู
ดูนะ มาดูสงกรานต์
ปลาดูสงกรานต์อันนี้ปลาดูใหญ่นะครับเนี่ย
มาดูใหญ่ครับ
นี่นะครับเราจันนะครับเนี่ยนะครับ
เรานี่เราจันครับ
เนี่ยก็ได้ตั้งแต่มาตั้งแต่ลูกแอร์เลยใช่ปะ
ครับผม
ลูกแอร์เลย จากคอกไหนจากคอกไหนเนี่ย
ของอาจารย์เองครับ
เนี่ยคอกอาจารย์เอนะครับเนี่ย เนี่ยคอกอาจารย์เอกนี่ได้มากี่ตัว
สองตัวครับตามสองตัวเลยครับ
สองตัวเนี่ยนะ
ตามไอ้ดูสงกรานต์ตวงครับ
นึกยังไงไปเอาข้ออาจารย์เอกเอาถามตรงๆเลย
วิ่งดีครับพี่วิ่งดีครับ
วิ่งดีใช่ไหม
ครับ
เห็นผลงานตอนไหนสิ
เห็นผลงานตั้งแต่เล็กแล้วครับ
ก็เลยไปตามซื้อมา
แล้วไปซื้อน้องมาอีกตัว
น้องของตัวไหน
น้องไอ้ดูเนี่ยตัวนู้นน่ะน้องครับ
เลย
ดูสงกรานต์เนี่ยน้องตัวนี้
พอได้ตัวนี้มาก็ไปซื้อหรือการมาพูดง่าย
ไปจองมาอีกตัวครับ
แล้วตัวนี้ไปจองไว้อีกเหรอ
อยากได้จองไปเลยเนี่ย
เลย
ได้จองมา
แต่สงกรานต์เนี่ยจองไว้พูดง่าย
จองไว้ครับ
จองไว้พอเดี๋ยวตัวนี้ดีก็เลยไปจองไอ้สงกรานต์ไว้
ครับ
จองในท้องหมดเลยเนาะ
จองในท้องครับ
เป็นไงตอนนี้ไอ้ดูนี่ดูใหญ่นี่ บาสามเหมือนกัน
บาสามนิ่งเลยครับทำบาสามเดียว
บาสามดีเลยใช่ไหม
ครับ
นี่ก็กะจะปั้นบานอกเหมือนเดิม
ผูกนอกเด็กๆผูกนอกเก่งจัดแล้วแต่ยังได้ผูกไปเลย
แล้วก็ลองบาสามไปก่อน
บาสามไปก่อน
แต่เป้าหมายอยู่ที่บานอกเหมือนกันอ่ะพูดง่าย
ใช่ครับ
ติดตามนะครับติดตามผลงาน
สามอาชีพอยู่
ตอนนี้ก็คือบาสามอาชีพอยู่
พอผูกนอกเดี๋ยวมีตัวไหนทำสามไม่
ก็ <coughs> คือวางสามไว้ก่อน
ครับ
รอให้บาสามตัวมาขึ้นมาแทนที่เขาอ่ะจะกลับไปลองบานอกซ้อมบานอกอีกทีอ่ะพูดง่ายๆเนาะ
ไว้ ได้ก่อน ครับครับ
นี่ครับมาดูนะครับคอกจันให้คอกอาจารย์เอกเราจันนะครับเนี่ยนะ
โอ้พอกันหมดแหละ
ดูตัวไอ้ดูสงกรานต์
อาจารย์นี่นี่
ดูนี่ก็ได้เดี๋ยวที่ครับ
แหนมล่ะ
ไอ้แหนมนะครับไอ้แหนม
แหนม
เนี่ยไอ้แหนมเนี่ยนี่
ดาวปาลี
เนี่ยนะครับจากก็ดำลีทายางนะครับ
ดาวจันทร์ ดำดีทยางลูกเกิ
โกลีทายาง
ดดำดีเขาเลย
เนี่ยลูกเกิดเขาเลยนะครับพ่อเขาตัวไหนป้องตัวไหน
แดงน้อย
พ่อแดงน้อย
แดงน้อยนะ
พ่อเดียวกัน
ตัวนี้ก็พ่อเดียวกันนี่เนาะ
พ่อแดงน้อยครับนี่พ่อแดง
เนี่ยครับพ่อแดงน้อยหมดเลยนะครับเนี่ยที่เป็นของอาจารย์เอก เนี่ยนี่ก็เอามาแต่ลูกแอร์เลยเนาะ
ครับ
ซื้อมาตั้งแต่น้อยซื้อ50,000แต่เจอตัวน้อยเดียวเอง
เนี่ยลูก ตัวไหน50,000นะ
เนี่ยซื้อ
นี่แหละซื้อตั้งแต่มัน
แต่ตัวน้อย
50,000 แต่ตัวสาวนู่นน่ะแดงเนี่ย
เข้าไป
อ๋อเขาซ้อมอาจารย์ไอ้โกลีซ้อมมาแล้ว
เขาซ้อมแล้ว
อ๋อซ้อมมาแล้ว
มันติดตาเนาะไม่รับต้องไปเอา
<laughs> ต้องเอามาเลยใช่ไหม
ครับ
เห็นแหนมเป็นไงตอนนี้เขาเล่นบานอกอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ยังเล่นอยู่ครับ
มาหลายเที่ยวแล้ว
บานอก กี่เที่ยวแล้วเล่นกี่ครั้งละ
ผูกหลายเที่ยวนะครับประกอบ
เป็นเที่ยวงั้น
บางกระผูกลอยฟ้านี่ยังได้ดีอีกเลย
ที่บอกว่าเข็ดนะ
อ่า
ผ่าน
มันยังได้ดีเลย
เอาซ้อมใหม่ซ้อมใหม่
ทำไม
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุวัวตอนนั้น
ไอ้นี่ฝันผัดหมดแล้วมันหนาเท่าไหร่ปี5 ปีมั้ง 5 ปี
5 ปีขึ้นเนาะ 5 ปีขึ้น
นะ5 ปี6 ปีเลยวันเนี้ย
นี่ก็เป็นรุ่นใหญ่แล้วเนาะ
เร็วอ่ะ
ใหญ่นะ
ไหล
6 ปีน่าจะ6 ปีเนี่ย
อ๋อก็ประมาณ5-6 ปีอะเนาะ
ครับ
ไม่แดงพวกขวบ
6 ขวบแล้ว
ประมาณ6 ขวบเนาะ
6 ปี ไอ้คนน้อย5 ขวบ
อืม ยังเล่นได้อีกนะพูดง่ายๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวซ้อมใหม่เดี๋ยววันลุยกันใหม่
อ่า
ตัวต่อไปตัวไหนอ่ะ
พอแล้วมั้ง
ขอดูไปดูไอ้ดูต้องการไง
เดี๋ยวการเลย
ดูต้องการก่อน
เฮ้ยนกเหยียบจับได้ไหม เอาครับดูสงกรานต์ครับ
เดี๋ยวด้านนี้
นั่นหนูยื่นไหน
ด้านนี้นั่นนะ นี่ครับดูสงกรานต์นะครับนี่ก็เป็นน้องของไอ้ประดูใหญ่เมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม ข้อของอาจารย์เอกนะครับเนี่ย
อาจารย์เอก
โอ้นี่ก็สวยเลยเนาะ นี่ก็กำลังรูปร่างกำลังดีนะท่านผู้ชมเนี่ยให้ดูสงกรานต์นี่ครับเนี่ย
รอบเจ๊เลย
นี่ลองตัวนี้ก็อยู่บ้านไหนตัวนี้
ตอนนี้มุกนอกเลย
ผมเป็นนันหนูไหม
มุกนอกเลยทำซ้ำได้ครับ
ผูกนอกยัง
ถูกแล้วครับมุกนอก
ร้านจริงนี่นะ
หลานจริงได้ผูกเลยครับผูกหลานซ้อม
อ๋อร้านซ้อม
หลานจริงเพิ่งไปสองคนเองเนี่ย
แล้วไปบ่าสามใช่ไหมร้านจริงเนี่ย
ครับหลานจริงไปทำซ้ำ
อ๋อ อายุก็ประมาณ2 ขวบเองเนาะ
หนึ่งสองขวบประมาณเมื่อสงกรานต์ที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
สมมติได้ปีสงกรานต์เนี่ยชนปีพอดี
อ๋อก็ไม่ถึง2 ขวบดีอ่ะ
ซึ่งต้อง2 ปีแหละประมาณ2ปี
ประมาณนั้นนะเนาะ เนาะเนี่ยครับเนี่ย โอ้หน่วยการดีเลยนะครับเนี่ย การวิ่งการอะไรนี่ดีเลยใช่ไหมการ
วิ่งเรียบร้อยดีครับ
เรียบร้อยดีเนาะแข็งแรง
ติดต่อมาที่10 รอบสงกรานต์
นะ ติดตามนะครับติดตามไปดูสงกรานต์นะครับของ ผู้ใหญ่หนูนะครับทีมงานผู้ใหญ่หนูไปดูตัวไหนต่อตัวไหน
พอแล้ว
ตัวของเอา
เอ็ม
ของท่านไหนต่อ
เอ็ม
มาดิ
มา
มาดิ
เจเอ็มก็ได้เจเอ็มตัวไอ้
แบบเนี่ย
เนี่ย
ฝันเหมาะด้วยเนี่ย แต่มันอยู่สูง
ไอ้แท็บเนี่ยแท็บนะครับ
สองฝันมีฝันเดิมนะ
อ่า
ผมฝากไม้นะครับ
เรื่องนี้ครับคนเดียว
จับไว้กันเท่าไหร่เอาไว้ นะครับเดี๋ยวให้ชมวัวของทีมงาน
ที่ประจักษ์ใช่
ผู้ใหญ่หนูนะครับ เสียเอ็มนะครับเนี่ยตัวที่เจ็ด
แบบตามดี
ไอ้แท็บใช่ไหม
แบบตามดี
สามดี
แถบ 3D
ครับ
นี่ครับ เป็นไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเป็นไงบ้าง
มันก็ บาหลอมก็เก่งนะครับ
บาลองเก่ง
ครับ
คือแม่เลยคือเที่ยว
เป็นไงกี่ครั้งเขาเล่นกี่ครั้งบาลองเนี่ย
โอ้หลายครั้งครับ
หลาย
ประมาณถึง10ไหม
อ่า
ประมาณ10เนาะ
10 ปลาแล้วครับ
ตัวเขาเองนี่บอกเมื่อกี้ที่นั่งคุยกันบอกไม่เคยแพ้เลยตัวเขาเองนะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นบาลองตัวเก่งตัวหนึ่งนะ
ครับ
ผมตั้งแต่ตัวแค่เนี้ยร้องก็ปฏิไกลกันนะ
อ๋อไปตีไก่เลยใช่ไหม
ครับ
กินเบียร์กันเหมาแฮก ตีไกลกัน
เขาหยุดกินนานยังนะ
หยุดมา3 ปีแล้วครับ
หยุดนาน3 ปี
ครับ
อย่างที่บอกทีมงาน รุ่นเดียวกันนะเขาเนี่ยเกษียณหมดแล้ว
ครับ
ไปหมดแล้วก็เลยเอาเกษียณตามมือไง
ใช่ครับ
เคยเลี้ยงตายเนาะตัวนี้เนาะ
เลี้ยงตายแล้วครับ
เป็นลูกเกิดใช่ไหมตัวเนี้ย
ลูกเกิดครับ
ลูกเกิดนะครับลูกเกิด นะครับอย่างที่บอก เสี่ยเอ็ม มีลูกแม่เหล่ากี่ตัวตอนนี้ลอยท่านผู้ชมฟังอีกรอบ
มี10 ตัวครับ
10 ตัวเนาะ
ครับ
ก็ลูกเป็นไงลูกมีผลงาน
ก็มีผลงานขายไปมีผลงานครับ
มีผลงานนะเนาะ
ครับ ตัวนี้
ลูกที่ออกไปข้างนอก
ไม่เหลือ
จำได้ไหมที่เป็นวัวจากคอกเราที่ไปมีผลงานที่พอที่เขาซื้อไปแล้วเขาเล่าเราฟังโอ้มันวิ่งจะได้เลย
มีครับ
ชื่ออะไรพอจำได้ พอบอกได้
ตอนนี้มีอยู่2 ตัวที่เขาส่งข่าวมาบอกแล้วครับ
เป็นไง
ก็วิ่ง
วิ่งได้การกันใช่ไหม
ครับ
เลอ
อยู่จากเอกตวงครับ
อยู่จ่าเอก
ครับ
จ่าเอก
หนองบัวครับ
อ๋อเจหนองบัวใช่ไหม
ครับ แล้วอีกตวงก็อยู่บ้านซ่องวังจันทร์
พันซ่องวังจันทร์
ครับอยู่พี่หยา
อายุประมาณเท่าไหร่ตอนนี้อยู่กับเขา
อยู่กับเขาก็เป็นหัวเล็กครับ
หัวรุ่นเล็กใช่ไหม
ประมาณ2 ปี 3 ปีครับ
2 ปีไม่เกินนี้เนาะ
ครับ
รุ่นนี้เนี่ย
รุ่นประมาณรุ่นนี้
รุ่นเดียวไอ้สงกรานต์นี่
โอ้น้องก็ เขาจับวางบาไหนพอรู้ไหม
ก็บ้านนอกเขาก็เก่งก็ได้ทุกบาร์ครับ
เล่นทุกบาร์เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้เราก็ถือว่าเป็นเราของเสี่ยเอ็มที่รั่วไปเพื่อไงไม่ผิดหวังกันเนาะ
ครับ
ไม่ผิดหวังแล้วที่คอกตอนนี้มีลูกแอร์มีอะไรไหม
ลูกแอร์ตอนนี้ไม่มีครับ
นี่มีแล้ว
ครับเหลือตัวยังเล็กอยู่ครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
โอ้เดี๋ยวก็มีคนมาเอาอีกนะ <laughs> ถือว่าผมก็ถือว่าใช้ได้เนาะ
ก็ไม่มี
โอ้10 กว่าตัวนี่ลูกไม่เหลือสักตัวนี่เนาะ
ครับ
โอ้ถือว่าคัดหมดเลยอ่ะ มึงไงหัวกะทิเอาไว้ที่บ้านนะ
ตัวนี้ทำไมฟิตผู้ใหญ่หนูคนเดียวล่ะ
ครับตัวนี้
ไม่รู้ตั้งแต่เดิมเลย
ฟิตผู้ใหญ่หนูอยู่คนเดียวแล้วครับ
ตั้งแต่เดิมมันเคยเป็นขายเลยนะเป็น
เลอ
ครับ
ไปแถบนะครับเนี่ย
เดิมเลยมันอ่ะ
ไม่เคย
ไม่รู้เป็นอะไร
แล้วอูโบราณของเราที่บ้านไม่มีก็มีตัวเดียวตัวเนี้ย
มีครับมีเล็กๆอีกครับ
อ๋อกี่ตัว
เป็น
กำลังคน
โบราณของเราที่เป็น
5 ตัวครับ
5 ตัวใครลูกเกิดทั้งหมดอ่ะพูดง่าย
ครับ ลูกเกิดทั้งหมดครับ
โอ้5 ตัวนี่ ดีทุกตัวไหมเอาไปซ้อมลานเป็นไงดี
วิ่งทุกตัวครับ
มีทุกตัว
แต่มันก็ยังซ้อมน้อยครับได้ออกหลานกับเขา
อายุประมาณขวบกว่า
มีใหญ่ก็มีฮะ
เลย
ครับ
ซ้อมยังไม่เข้าที่เท่าไหร่พูดง่าย
ครับครับ
ถ้าเข้าที่อะไรก็ให้ผู้ใหญ่หนูจัดการลงเลย <laughs> โอเคโอเคนะครับ โบราณของทางเสี่ยเอ็มนะครับเอามีของท่านไหนต่อ
ไม้ต้องเลยไม้ต้อง
เสี่ยอ๋อง นะครับเดี๋ยวของเสี่ยอ๋องนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่า
ให้พระเอกหน่อย
พูดไม่จริง เขิน
จับเลยก็ได้ เนี่ยครับ นี่จุดนี้ชื่ออะไรตัวเนี้ยเสี่ยอ๋อง
สมบัติครับ
สมบัติใช่ไหม สมบัตินี่ จากไหนจากไหน
จะมาจากบาลาดเสียอาม
จากมาลาดใช่ไหมจากคอกนั้นใช่ไหม
ใช่ ซื้อเข้ามา
อ๋อซื้อมาต่อ
ครับ
นานนี่ซื้อมานานยัง
2 ปีได้มั้งพี่
2 ปีแล้ว
ครับ
อ๋อซื้อแพงไหม
ซื้อมา50,000มั้ง
50,000ก็วัวก็ประมาณวัวซ้อมอะเนาะหรือว่าวัวซ้อมหรือวัววิ่งแล้ว
วัวเขาเล่นหลานจริงเลยนะครับ
เอาวิ่งลานจริงนี่ใช่ไหม เออตอนอยู่กับทาง มาลาดเขาวางบาไหน
บานอก
บานอกโอ้วางแต่บานอกเลยเหรอ
ครับ
เออ มาอยู่กับเราลงกี่ครั้งแล้วเนี่ย
6 เที่ยว
6 เที่ยวนี่ชนะแพ้ชนะสี่
ชนะ4แพ้2
ชนะสี่แพ้สอง เป็นไงชนะสี่ครั้งนี่เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่ถึง4ภูซี่เที่ยวไปพอ20 รอบ
โอ้ แล้วไอ้สองเที่ยวนี่ที่แพ้นี่
แพ้ไม่ได้ซ้อมพร้อมตลอดไง
เหรอ ไม่ทราบพร้อมตลอดนะโอ้ยตายไอ้
ผมจะพาแฟนเที่ยว
แล้วซื้อในสนามล่าสุดนี่ใช่ไหม
ครับ
เลย
ตัวนี้ใช่ไหมที่ว่าขายแสนนึงที่ว่าจะแต่งงาน
ยังไม่ใช่
ตัวนู้น
โอ้ย ล่าสุดนี่ก็ว่าแพ้คือ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่พูดง่าย
ไม่ครับ
เออ
เดี๋ยวมีให้ติดตามกัน
มีติดตามใช่ไหมมีติดตามสมบัติครับ
เดี๋ยว เร็วๆนี้เนี่ย
เดี๋ยวซ้อมไม่เอาก็คือกะต้อง
เร็วๆนี้แหละ
ซ้อมไม่ได้ที่อ่ะพูดง่ายเพราะว่าต้องมีสิทธิ์
ซ้อมไม่พอร้อยไม่ผูกอะ
เออ
ต่อถึง100ผูกนอกนะซ้อม
โอ้ เออ เออนะครับติดตามนะครับสมบัตินะครับของเสี่ยอ๋องทีมงาน ผู้ใหญ่หนูนะครับสภานะครับ โอเคนี่บานอกนะครับผู้ชมนี่บานอก เนี่ยไม่ใช่ขี้ไก่นะครับ <laughs> ดูตัวต่อไปเสี่ยอ๋อง
ดูตัวใหญ่ก่อน
เนี่ย โอ้ นี่รุ่นไหนนี่
ตัวใหญ่อะ
รุ่นใหญ่เลยใช่ไหม
รุ่นกลางนี่แหละ
รุ่นกลางนะผมว่าเนาะ
ครับ
เออรุ่นกลางนี่ชื่ออะไรตัวนี้
โพน้อยครับ
โพน้อยนะครับเนี่ยโพน้อย นี่ ลูกเกิดที่ไหนเนี่ย
ลูกเกิดพี่เกมใส่หนึ่งบนเนี่ย
อยู่สายหนึ่งเนาะลูกเกิดสายหนึ่ง
ครับ ใช่
เนี่ยซื้อมานานเนี่ย
หลายปีแล้วพี่ทำแบบ
ซื้อตั้งแต่ลูกแอร์เลยวะ
ใช่รุ่นนี้เลย
ซื้อแต่ลูกเด็กรัวซ้อมมือซื้อมาซ้อมมาเพิ่งอ่ะ
ซื้อมาซ้อม มันไม่ติดตั้งแต่รุ่นแค่นี้
โอ้
ก่อน
โอ้เนาะ
แล้วก็เจ็บหยุดไป8 เดือน
เออ เขา
เจ็บขา
วางตำแหน่งไหนเนี่ย
บาลองแล้วก็ผูกนอก บาซีแต่เมื่อก่อนมันอยู่บาซีตลอดเลยอะ
เมื่อก่อนนี้วางบาสีตลอดเลย
ใช่ติดไปตรงไปติดจะอยู่บาซีตลอด
โอ้
แต่บาลองลงมาครั้งวิ่งสามขาแต่ชนะมานะ
เอ้าทำไมมันเจ็บเหรอ
เจ็บวิ่งสามขาอยู่4-5 รอบ
อู้
หยุดไป8 เดือน
อ๋อก็เลยให้เขาหยุดไปเลยตอนนี้สมบูรณ์เนี่ยตอนนี้
สมบูรณ์แล้วผูกนอกอนาคตตัวนี้
อนาคตใช่ไหม
ความว่างผมเลยเนี่ยตัวเนี้ย ผูกนอกนะ
บานอกอนาคตบานอกตัวหวังเลยใช่ไหม
ตัวต่อไปความว่างเลยตัวเนี้ย
แล้วเขาลงบานอกไปกี่ครั้งอะ
ตอนยังไม่ผูกลาจริงเลยเดี๋ยวผมจะซุ่มไปผูก
แต่ซ้อมอยู่
เดี๋ยวผมจะซุ่มไปผูกตัวนี้
เออ โอ้นี่ซ้อมอยู่นะครับตัวเนี้ยเนี่ย
ผมผูกนอกการซ้อมมัน5-6 เที่ยวแล้ว
ดีนะดีนะ
ผูกมาเป็นรอยตลอดเลยลานซ้อม
การซ้อมเนี่ยนะ เลอ
ลานซ้อมนี่ผูกทับดีๆทั้งนั้นเลยนะ
เลอ โอ้
เดี๋ยวได้เห็นกันในสนามจริง
เดี๋ยวได้เจอกันนะครับตอนนี้
เดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวผมขอซุ่มให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อย
โอเคโอเคไปตัวไหนต่อ
นี่ครับตัวน้อย
ตัวเล็กเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยครับเนี่ยชื่ออะไรตัวเนี้ย
โชคครับ
ไอ้โชคเนี่ยนี่ก็ เหมือนอายุมันได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยหรือยังไงหรือเขามันยาวเฉย
ไอ้เพิ่งพัดคู่หน้าขึ้นในหน่อยเดียวเองครับ
แล้วอายุได้นะ3 ขวบแล้วเนี่ย
แต่งเข้า นี่ 2 ขวบ
2 ขวบใช่ไหม
2 ขวบหน่อยๆฝันเพิ่งขึ้นหน่อยเดียว
2 ขวบ
เยี่ยวยังไม่ฉุนเลย
นี่ รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันใช่ไหม
ใช่แต่ดูตัวได้ผิดกันเลย
อ๋อ เนาะอู้โหรุ่นเดียวกันเลย
จับมาพร้อมกันกินอาหารพร้อมกันเลยเนี่ย
เนาะ
พ่อเดียวกัน
เออ
นี่ฝูงลุงโจนี่ฝูงลุงปุ้ม
อ๋อแต่พ่อเดียวกันอ่ะเพิ่งไง
พ่อเดียวกันเขาอยู่ด้วยกันไง
เขาเลี้ยงด้วยกันอ่ะเพิ่งไงเนาะ แล้วเป็นไงบ้างตัวเนี้ย
เป็นบาสาม
ภาษาอาชีพป่ะ
วิ่งเรื่อยๆไม่ได้ไหวมาก
เกียร์เดียว
เกียร์เดียว
<laughs> เกียร์หนึ่งอะเกียร์หนึ่งเกียร์สองอ่ะวะ
แต่ว่าผมว่าผมผูกนอกดีนะ
เลย
ใช่แต่ว่า บ้านผมนี่แต่วัวนอก ไม่ชอบ
อ๋องนี่ชอบหัวนอกกันนะสิอ๋องเนี่ย
โอ้เมื่อก่อนผมก็มีวัวนอกนั่นแหละ
เลย
ครับ
อ๋อเป็นคนชอบหัวนอกเหมือนกันเนาะ
เป็นสายเป็นแสนมั่งอะไรมั่งผังมั่งอะไรมั่ง
อืม อืม โอ้เรามีตัวไหนอีก
มี3 ตัวเนี่ย
ก็มีตัวไหนตัวหนึ่งสองแล้วก็สามสามตัวเนาะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วที่บ้านมีอีกไหม
มีตัวน้อย
ตัวไหน
จับมาซื้อนี่
เดี๋ยวกำลังปั้นนะกำลังปั้นอ๋อ
ฝูงลุงปุ้มนี่แหละ
โอเคฝากติดตามผลงานนะครับทีมงานของท่านผู้ใหญ่หนูนะครับของเสี่ยอ๋อง
ใช่ ครับ
นะครับเสี่ยอ๋อง
ไฟช็อต
ไฟช็อต <laughs> เสี่ยอ๋องไฟช็อตอ่ะประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
นะครับนี่คือโบราณของทีมงานของท่านพี่หนูนะครับเนี่ยครับเนี่ย ถือว่านี่ก็คือที่เอามาอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่เรานั่งคุยกันก็ประมาณส่วนหนึ่งในมีทั้งหมดทีมงาน20กว่า
ได้เที่ยวนึง
20กว่าท่านน่ะ มาแค่3ท่านนะ <laughs> คิดดูแล้วกันวัวลาน70-80 ตัวนะครับ แล้วตัวที่เด็ดๆที่ไม่ได้เอามาชมนี่ก็หลายตัวนะ
ซุ่มไว้ซุ่ม
หลายตัวนะครับที่มาไม่รู้ซุ่มหรือไม่ซุ่มไม่รู้แต่ไม่ได้เอามาเลย ติดตามผลงานของทางผู้ใหญ่หนูนะครับครับขอบคุณมากครับ